าร ให้อาหารอะไรคะ
อาหารหงส์
อาหารหงส์
อาหารหงส์อะฟังดูดีดี
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาหงส์ไปลาบ
เออ
ให้อาหารหงส์ใช่แต่ว่ามันก็คืออาหารปลาแต่ว่าน้องปลาแย่งกินหมดเลยเราก็ต้องโยนไปให้หงส์กินดีๆ
นี่คือหงส์ใช่ไหม อ๋อ
เดี๋ยวดูตอนหงส์กินดูตอนหงส์กิน นี่
อันนี้คือหงส์เหรอ
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ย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 วต้องดูปากจ้าต้องโยนมาตรงนี้ เดี๋ยวดูนะ
กูบอกว่าสวอนเล็ก
เดี๋ยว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 
โอ้มันผงกหัวเร็วมาก
โอ้ยปากเร็วเลย
นี่นี่นี่
แต่ว่าเด็กปีใหญ่ไปปะ
นี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
ดูเขากินดูเขากิน
ใหญ่มากเลยอ่ะน่ากลัว
เอาปลาแย่งปลาแย่ง
ดูเขากินดิดูเขากินดิ
เออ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 
ก็แบบ ปลามันเยอะอะ
มันตรงตัวมันสีขาวแบบขาวขาวเลย
อยู่นิกาเลยนิกาคือปลาคาร์ฟอะ มาถึงนี่ยีบ้านไป คือประมาณลืมนึกว่าปลาเปิดไป
นี่คือเขาทำความสะอาดตัวเองยังไม่เสร็จเหรอ
ตลาดน้ำสามพันนาม
หรือยังไงอ่ะ หัวคอจะพัน เอาอีกไง
อยากได้ขนมปังมากกว่าให้
ถ่ายวิดีโอเหรอ
เออ
เออ ที่ทำอย่างนี้
กระชากไปดิ